หัวแตกไปดิโอ้โห ไม่รู้เรื่องไงว่าไอวอลมันหนึ่งนาทีถึงมันจะหาย สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Filter Gaming นะครับพี่ฟราย
วันนี้ก็อยู่ในกิจกรรม AC แปดสิบ ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายนถึง สาม ธันวาคมนี้นะคร
ตรง นี้ครัับ
บ ก็ status ระยะบวกสอง magazine บวกหนึ่งลบความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งครับ โอเค เจ็ดสิบสองใบ ไปกันเลยครับ มีไหมมีไหมมีไหม
โอ้ เอ็ม โฟร์ ไป เอ็ม โฟร์ ไปโอ้ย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 ได้แล้ว
มาแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมง โอเคเอายี่สิบสี่ชั่วโมงพอ พอเรามี skin นี้อยู่แล้ว อ่าเดี๋ยวภาพไปดู ได้ไหมแล้วนะ
ได้ เอ็ม โฟร์ นี้มาด้วย
อืม
ทีสวยนะ ใช่เลย
อืม นี่ครับเตอร์มี skin ตัว
ถาวร
เจาะเกาะหนึ่งครับ เจาะเกาะหนึ่งตัวนี้ก็แรงเนาะ แต่อันนี้ระยะสองก็คือยิงไกล damage เต็ม แสดง
แต่ไม่ได้
หน้าล็อบบี้ได้นะครับ
แต่ไม่ต้องเหมือนว่ามันจะยิงไกลไม่ได้นะคนเพราะว่าปืนปกติที่เป็นปืนเอ่อปืนอะไรมันก็ยิงไกลอยู่แล้วเพราะว่ามันมีสโคปสีติดมาให้เลย
อืม
นะครับ
ก็ใส่หน้าล็อบบี้ได้ เดี๋ยวเราจะไปลอง damage ให้ดูนะครับว่าตัวยิงระยะสองกับเจาะเกาะ
อันไหนมันแรงกว่ากัน
หนึ่ง ตัวไหนแรงกว่ากันนะครับ นี่เป็นระยะบวกสองนะ เริ่มแรกไม่มีหมวกไม่มีเกาะยิงตัวก่อนเลยดู damage เท่าไหร่ หกสิบเจ็ด ยิงหัว สามร้อยอ้าวเกาะหนึ่งหมวกหนึ่ง ตัว สามห้า
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าหัว สองร้อยห้าสิบ หมวกสองเกาะสอง ตัว
อาชีพ
ห้าสิบ หัว สองสามสอง
สองร้อยสามสิบสอง
หมวกสามเกาะสามตัว สี่สิบสี่ หัว สองร้อยสิบสี่ ต่อไปหมวกสี่เกาะสี่ตัว สี่สิบสาม หัว
สองร้อยแปด
อ่าบ้านยังไม่ทันเห็นเลย สองร้อยแปด
โอ้โหโดนหัวตายทุกเม็ด
โอเค เดี๋ยวเราไปเอาตัวเจาะเกาะหนึ่งมาบ้าง โอเค อันนี้ AC แปดสิบ skin เจาะเกาะหนึ่งนะครับ ไม่หมวกไม่เกาะยิงตัว หกสิบเจ็ด เท่ากันนะครับ หัว เอาไม่ชัดเอาอีกทีนึง สามร้อยเท่ากันนะ ต่อไปหมวกหนึ่งเกาะหนึ่ง
หนึ่งกับหนึ่ง
ตัว
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด หัว สองหกสอง ก็แรงกว่านะตัวนี้นะ ต่อไป
กด
หมวกสองก็สองยิงตัว ห้าสิบสี่ หัว สองสี่แปดแรงกว่า
ทำเรื่องยิงหัวแรงกว่า
อืมอาจจะเป็นระยะใกล้ก็ได้ถ้าเกิดระยะใกล้อาจจะแพ้ต่อไปหมวกสามก็สามตัว ห้าสิบ หัว สองสามห้า
เยอะกว่า
หมวกสี่กอสี่ สี่สิบเก้าหัว สองร้อยสามสิบ
เยอะกว่า
อืมก็คือจะก่อนหนึ่งแรงกว่าเนาะอันนี้อาจจะเป็นระยะใกล้นะครับระยะไกลอาจจะได้ผลก็ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นจริงๆกันครับเอา skin ตัวระยะสองไป อ้าวเดี๋ยวลองไปลองดูกันลองลงแรงกัน
เฮ้ยไม่ได้ปืนพี่หรอ
หืม อ๋อจะเอาปืนก่อนใช่ไหม โอเค ไปใช้เพชรหน่อยละกัน ไปซื้อก่อน
พัน
สองพันสี่ร้อยเพชร
สี่ร้อย
ได้มาหกสิบกล่องครับอ้าวเปิดดูจะได้เท่าไหร่นะครับ พัน ก็สองพันสี่อีกรอบหนึ่งนะครับ อ้าวไป ว่าจะพอไหม
กดรัวไปเลยนะทุกคนไม่มี
อ้าวไปดูเท่าไหร่
น่าจะพอมั้ง
ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
โอ้โอ้
โอ้โหเกินนะ อืมเกินมาสี่สิบ ก็คือหมดไป ห้าพันสี่ร้อยเพชร เลเวลเจ็ดอ้าวไปเลย
อัพแล้ว
อ่าโชว์ท่าหน่อยอัพมาแล้ว นี
แน่วท่า
ได้ท่ามาแล้ว
นี่
ได้มาเรียบร้อยเหลือเท่าไหร่เหลือห้าพันเหมือนกันสองพันสี่นะครับอ้าวไปดูได้เท่าไหร่
ก็อย่าไม่คิดชีวิตนะคนไม่ต้องคิดชีวิตนะทุกคนโอเค
สามพันลดอ้าวอีกสองร้อยอีกสองพันสี่นะครับ ไปเปิด ดูจะพอไหมเมื่อกี้มันพอนะ
ขวดที่หนึ่งพันแล้ว รู้สึก
บูได้สิบน่าจะพอนะ อ้าวไปลุ้นกันพอไหมครับ
โอ้โหแค่อีกนิดเดียวเท่านั้น
ขาดไปสิบแปดนะ เอาเลื่อนขั้นเลยแล้วกัน
เปลี่ยน
กี่เพชรร้อยแปดสิบอ้าวซื้อเลย
อืมพอดี
อืม
อัพเนี่ย
สกาเลเวลเจ็ดนี่จบเรื่องไปเลเวลตันทุกกระบอกนะ
จบเรื่องไปจบเรื่องไป
จบเรื่องไป
เออออกกดปิดกดปิด
นี่ ตันหมด
เออไม่ใช่ตรงท่าทางสิ
ยู เอ็ม พี ใหม่ก็จะมาอีกแล้วนะอืมจบเรื่องไป เจียมให้เพชรมาอัพปืนหมดเลยวันนี้
ท่าที่เราอัพอยากเล่นเลยคือ
ซองยาว
นี่ ส่วนท่าที่สองที่เรา อัพเลยคือท่าไหนนะจำไม่ได้
เอ เค ไง เอ เค
เนี่ยท่าที่สองที่เราอัพเลย คือ เอ เค ท่าที่สามที่เราอัพคอคือเอยังแปดมั้ง
อืม เอ็ม แปดนี่
อัพต่อไปก็คือถ้า เอ็ม พี สี่สิบ
เออไม่สี่ศูนย์ นี่
แล้วก็อัพท้ายสุดคือสกา นี่
โอเคจบนะเลเวลตันหมดแล้วครับ เพชรก็หมดเหมือนกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเรา เอ ซี แปดสิบ skin ใหม่ครับระยะบวกสองไปลง rank กัน
อันนี้ เอ็ม บี เอ สิบแปดจุดบัว
เอาได้มาแล้ว
ได้มาแล้วคน
ได้แล้วได้แล้ว โอ้โหหามาเป็นสิบตาแล้ว นี่ครับระยะบวกสองโอเค
แล้วบุกสอง
ไป
เฮ้ยคน หัวแตกไปดิ โอ้ตกใจ มีระเบิด โอ้ยระเบิด คน คน หัวเตอร์คู่ ปุ๊บ หัวแตก หัวนอกวงยังมีคนอีกเอ้ยอย่างนี้ดีเลย เอ ซี แปดสิบมาหน่อย นี่ไงแตกแตกไปเออเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน ไอตัวนี้ถ้าวงบีบมันต้องเข้าวงก่อนเฮ้ยนั่นมันวิ่งหนี นี่ไงระยะบวกสองมันต้องอย่างนี้
ยิงอย่างไกลนะ
วงโคตรแคบ หัวแตกไปดิโอ้โหไม่รู้เลยไงว่าไอ้วอมันหนึ่งนาทีถึงมันจะหาย หนึ่งนาทีไอ้วอมันจะหายนี่มันครบหนึ่งนาทีแล้วนะเป็นไงล่ะเหมือนมันจะคว้างระเบิดทุกคนใช่ไหม
โอเคก็จบด้วย เอ ซี แปดสิบ หัวปลาย
ผมแบบ
โดนนัดโดนนัดสุดท้ายนะหัว
ใช่ แต่ตอนแรกที่ยิงมันก็บวกเหมือนกัน แล้วพี่ลีถึงดาว ครับเก็บคิว damage สองพันห้าร้อยสี่สิบโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ
เอ ซี แปดสิบ skin ใหม่ล่าสุดนะครับระยะบวกสองก็ยิงได้ไกลกว่าเดิมเนาะ
สอง
damage เต็ม
ใช่แล้วแล้วมันแล้วมันมี scope สี่มาติดไหมครับมันเลยแรงกว่าเดิมเอ้ยมันเลยยิงไกลได้นะครับ
ตัวนี้เหมาะสำหรับยิงไกลนะครับ
แทน snipe ได้นะครับ
อืม วัด snipe ได้เลย
ใช่แล้ว
โอเค
โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งส่งไปรับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ